สวัสดีครับ หนังที่แอดนำมาสปอยในคลิปนี้มีชื่อว่า Army of One หนังที่สร้างจากเรื่องจริงเมื่อชายคนหนึ่งได้รับคำสั่งจากพระเจ้า ให้ถือดาบซามูไรไปจับตัวโอซามาบินลาเดน ถ้าพร้อมแล้วก็กดไลค์คนละหนึ่งครั้ง แล้วไปฟังสปอยกันเลยครับ ขอแนะนำตัวละครในเรื่องนี้กันก่อน แกรี่ ฟอกเนอร์ พระเอกของเราชายวัยกลางคนอาชีพกรรมกรก่อสร้าง ชายผู้มีโรคไตคอยรบกวนแต่มีหัวใจที่รักชาติยิ่งกว่าใคร เมื่อตอนที่เขาอายุ 12 ปี วันหนึ่งเขาก็ได้ยินเสียงของพระเจ้ามาคอยชี้นำทางให้แก่เขา ในยามที่พบเจอปัญหาต่างๆ เสียงของพระเจ้านั้นบอกกับเขาว่าเขาเป็นคนที่พิเศษยิ่งกว่าใคร และเขาก็เชื่ออย่างนั้นจริงๆ จนกระทั่งเข้าสู่วัยกลางคนแล้ว เขาก็ยังคงเชื่ออยู่แบบนั้น มาซี่มิเชล นางเอกของเรา เธอเป็นสาวในฝันของแกรี่สมัยเรียน high school พี่สาวของเธอเสียชีวิตด้วยสาเหตุบางอย่าง เธอจึงรับลิซซี่ลูกสาวของพี่สาวเธอมาเลี้ยง เธอรักลิซซี่เหมือนลูกตัวเอง แม้ว่าลิซซี่จะมีปัญหาทางสมองทำให้พูดไม่ได้ก็ตาม แกรี่และมาซี่ได้บังเอิญมาพบกันอีกครั้ง หลังจากไม่ได้เจอกันมาหลายสิบปี ทำให้แกรี่อยากจะลองรื้อฟื้นความหลังเก่าๆกับเธอดู แต่แล้ววันหนึ่งขณะที่แกรี่กำลังเพลิดเพลินกับการฟอกไต พระเจ้าก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าเขา และสั่งให้เขาเดินทางไปปากีสถาน เพื่อจับตัวโอซามาบินลาเดนกลับมาลงโทษ แกรี่เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้มาซี่ฟัง แน่นอนว่าไม่มีคนปกติที่ไหนจะเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว มาซี่เองก็เช่นกัน แต่แกรี่ก็ไม่สนใจครับ เพราะในหัวของเขาตอนนี้ได้วางแผนการทุกอย่างไว้หมดแล้ว ในขั้นแรกเขาจะต้องหาเงินเพื่อซื้อเรือใบล่องไปปากีสถานซะก่อน และก็ไม่มีที่ไหนจะหาเงินได้ดีไปกว่าลาสเวกัสอีกแล้ว แกรี่ไม่รอช้า เขาชักชวนเพื่อนซี้อีก2คนมุ่งไปลาสเวกัสทันที พร้อมกับเงินเก็บทั้งชีวิตของเขา และอาจจะด้วยพรของพระเจ้าละมั้ง ทำให้ไม่ว่าเขาจะเล่นอะไรก็ได้รับชัยชนะเสมอ แต่แล้วในคืนนั้นเขากลับโดนลูกน้องของบินลาเดนส่งมากระทืบ แล้วก็ปล้นเงินเขาไปจนหมด จากนั้นเขาก็ตื่นมาและได้รับรู้ว่าไอ้เรื่องโดนกระทืบนั้นเป็นแค่ความฝัน แถมเมื่อคืนนั้นเขาก็เล่นพนันแพ้จนหมดตัวไปแล้วด้วย เมื่อแผนร่ำรวยด้วยการพนันล้มเหลว แกรี่จึงต้องใช้แผนสำรองที่เตรียมไว้ นั่นคือการหลอกหมอที่รักษาไตให้กับเขา ว่าเขาต้องการเงิน 1,000 ดอลลาร์เพื่อไปซื้อแหวนมั่นให้สาว ซึ่งแผนนี้ก็ได้ผลเฉยเลย เมื่อได้เงินมาแล้วแกรี่ก็ไม่รอช้า เขากำเงินก้อนนั้นไปซื้อเรือใบทันที แม้ว่าทางคนขายจะยืนยันว่าไม่สามารถแล่นเรือใบไปปากีสถานได้ก็ตาม แต่แกรี่ก็หาได้แคร์ไม่ เพราะเขามีพระเจ้าคอยนำทางอยู่แล้วจะกลัวอะไรล่ะ แต่ถึงจะได้เรือมาแล้วแต่อุปสรรคก็ยังไม่หมดสิ้น เพราะยังไม่ทันไร ตาลุงแกรี่ก็ต้องแขนหักเพราะฝึกดึงใบเรือขึ้น แต่แค่นี้ก็ไม่ทำให้แกรี่ท้อถอย เขายังคงดื้อด้านจะแล่นเรือออกไป แม้ว่าจะไม่มีห่วงยางหรือพลุฉุกเฉินติดเรือไปเลยก็ตาม และเมื่อแล่นเรือออกไปได้ไม่ทันไร เรือก็ล่มลงกลางทะเล แต่ก็ยังโชคดีที่พระเจ้ายังอยากให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไป เขาจึงฟื้นตื่นขึ้นมาอีกครั้งที่ชายหาดเม็กซิโก ลุงแกรี่กลับมาหามาซี่อีกครั้ง พร้อมกับหิ้วของฝากมากมายไปให้มาซี่และลูกสาว ทั้งคู่ดีใจอย่างมากที่แกรี่กลับมาได้อย่างปลอดภัย มาซี่รู้สึกว่าแกรี่เป็นคนที่พิเศษจริงๆ ทำให้ลิซซี่เปิดใจให้ได้ขนาดนี้ แกรี่เองก็มีความรู้สึกพิเศษต่อมาซี่อยู่เช่นกัน จากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ก้าวหน้าไปอีกขั้น แต่ในคืนนั้นเอง แกรี่ก็ได้พบพระเจ้าอีกครั้ง แต่คราวนี้พระเจ้ามาในรูปแบบของรายการทีวีช้อปปิ้งกำลังขายดาบซามูไรอยู่ แถมดาบเล่มนี้ยังมีชื่อว่าดาบซามูไรของแกรี่อีกด้วย นี่คือดาบที่พระเจ้าทรงประทานมาให้ผ่านทางทีวีช้อปปิ้งชัดๆ แกรี่จึงไม่รอช้า รีบโทรสั่งซื้อทันทีก่อนที่สินค้าจะหมด เมื่อได้ดาบมาแล้ว แกรี่ก็เริ่มฝึกด้วยการสังหารผักผลไม้เล่น และตอนนี้เขาก็ปิ๊งไอเดียใหม่ในการไปปากีสถานออกแล้วด้วย แผนที่ว่านั้นก็คือใช้เครื่องร่อน ล่อนลงจากยอดเขาอิสราเอลยาวไปจนถึงปากีสถาน แต่ถึงจะเกิดเหตุผิดพลาดจนเครื่องร่อนตกก็ไม่ต้องห่วง เพราะเบื้องล่างคือทะเลสาบเดดซี ทะเลสาบที่ได้ชื่อว่าจะไม่มีอะไรจมลงไปได้ เมื่อเขาตกลงไปก็จะไม่จมเช่นกัน แผนโคตรล้ำเลยแกรี่ ไม่รอช้า แกรี่มุ่งไปห้างซื้อเครื่องร่อนทันที แต่ปัญหาก็ยังมีอยู่ก็เพราะว่าเครื่องร่อนนั้นมีขนาดใหญ่เกินไป เขาก็เลยเอาเครื่องร่อนไปเลื่อยเป็นชิ้นๆเพื่อให้ใส่กระเป๋าเดินทางได้ แม้ว่าคนขายจะเตือนแล้วว่าไม่ควรทำอย่างนี้ แต่เหตุผลใดๆก็ไม่อาจใช้กับแกรี่ได้ เพราะเขาอยู่เหนือเหตุผลทั้งปวง เมื่อกายพร้อมใจพร้อม แกรี่ก็ขึ้นเครื่องบินและมุ่งขึ้นไปยอดเขาอิสราเอลทันที เขาจัดแจงประกอบเครื่องร่อนอย่างแน่นหนา แต่เมื่อเริ่มร่อนไปได้นิดเดียว เครื่องร่อนผุๆพังๆของเขาก็พุ่งลงเนินเขาทันที ทำให้แกรี่ต้องสะบักสะบอมแสนสาหัส แต่ก็ยังดีที่รอดตาย แต่เพราะความผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่านี้ ก็เริ่มทำให้เขาชักจะคลางแคลงใจขึ้นมาแล้วเช่นกัน แกรี่กลับไปหามาซี่พร้อมกับของฝากอีกครั้ง ในคืนนั้นพระเจ้าก็ได้มาหาแกรี่อีกครั้ง พระเจ้าสัมผัสได้ว่าแกรี่กำลังคิดที่จะยอมแพ้ในภารกิจนี้ เมื่อได้พบพระเจ้า ตาลุงแกรี่ของเราก็ถึงกับร้องไห้แสดงความอ่อนแอออกมา ภารกิจนี้มันยากเกินไปสำหรับเขา เขาอยากให้พระเจ้าช่วยอะไรเขาบ้าง พระเจ้าก็บอกว่านี่มันภารกิจศักดิ์สิทธิ์นะเว้ย และภารกิจศักดิ์สิทธิ์นี้จะมีความท้าทายเสมอ แกรี่โชคดีแค่ไหนแล้วที่พระเจ้าเลือกให้ทำ ถ้าคิดจะล้มเลิกตอนนี้ พระเจ้าจะลบตัวตนทั้งหมดของแกรี่ออกไป จะไม่มีใครรู้จักหรือจำแกรี่ได้อีกต่อไป พระเจ้าเตือนแล้วนะ ได้ผลครับ แกรี่ลุกขึ้นยืนพร้อมจะทำภารกิจนี้อีกครั้ง แต่มาซี่กลับเบื่อที่จะฟังเรื่องนี้แล้ว เธอเบื่อที่จะต้องมาคอยกังวลว่าแกรี่จะกลับมาอย่างปลอดภัยหรือไม่ แต่แกรี่ก็สัญญาว่าจะกลับมาหาเธอให้ได้ คราวนี้เหมือนลุงจะคิดได้ จึงขึ้นเครื่องบินไปที่ปากีสถานแบบคนปกติเขาทำกัน เมื่อไปถึงเขาก็เริ่มต้นหาเบาะแสของบินลาเดนทันที เขาไปเดินเตาะแตะไปทั่ว พูดคุยกับผู้คนมากมาย หาซื้อเสื้อผ้าไปฝากมาซี่และลูก ยิ่งนับวันเขาก็ยิ่งเข้ากับผู้คนในเมืองได้ดี เขาเริ่มตกหลุมรักปากีสถานมากขึ้น ขณะเดียวกันนั่นเอง เรื่องราวของแกรี่ก็รู้ไปถึงสำนักงาน CIA ประจำปากีสถาน ฝ่าย CIA นั้นคิดว่าตาลุงแกรี่มาป้วนเปี้ยนอยู่แบบนี้มันทำให้ CIA ทำงานกันยากขึ้น CIA จึงเริ่มทำการสืบค้นข้อมูลของบักลุงซามูไรนี้ว่ามันเป็นใครมาจากไหนกันแน่ กลับมาทางฝั่งลุงแกรี่ เขายังคงสนุกสนานกับชีวิตในแต่ละวันในปากีสถาน จนเวลาผ่านไปกว่า1 เดือนแล้ว แต่ภารกิจของเขาก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย จนในที่สุดพระเจ้าก็ขับรถ10 ล้อรอ10 โมงมาปรากฏตัวต่อหน้าเขา ลุงแกรี่ก็เริ่มคร่ำครวญอีกครั้ง เขารู้สึกสับสนหลงทาง แต่ขอโทษที พระเจ้าไม่สนโว้ย พระเจ้ามีงานเยอะแยะมากมายจะต้องทำ แกรี่ แกจงหาทางช่วยตัวเองซะ ตั้งแต่วันนั้นเขาก็เริ่มเอาจริงเอาจังขึ้น หรืออาจจะเพราะเกิดภาพหลอนเพราะไม่ได้ฟอกไตมานานก็เป็นได้ ทำให้แกรี่เขารู้สึกว่ามีคนคอยจ้องมองมาที่เขาตลอดเวลา เขาพยายามไล่จับคนที่จ้องมองเขา จนทำให้เกิดความปั่นป่วนไปทั้งตลาด จนในที่สุด CIA ก็จับตัวเขาไปสอบสวน แกรี่เล่าความจริงให้ฟังทุกอย่าง แต่ CIA ก็ไม่เชื่ออยู่ดี และสั่งให้แกรี่ไปเก็บข้าวของซะ และ CIA จะส่งเขากลับบ้านให้ แต่ในขณะที่แกรี่กลับไปโรงแรมเพื่อเก็บข้าวของเตรียมกลับบ้าน ระหว่างที่กำลังล่ำลากับยามอยู่หน้าโรงแรม ก็ได้มีกระสุนปืนกระหน่ำยิงลงมา แกรี่หลบรอดมาได้ แต่ที่จริงแล้วมือปืนคนนั้นตั้งใจยิงยามต่างหากล่ะ ปัญหาก็มาจากเรื่องผัวผัวเมียเมียนั่นแหละ แต่แกรี่ก็ปักใจเชื่อเต็มที่ว่าคนที่ยิงจะต้องเป็นคนของบินลาเดนที่ถูกส่งมาเก็บเขาแน่นอน แกรี่ตามไล่ล่าคนร้ายอย่างไม่ย่อท้อ แม้ว่าสุขภาพจะไม่อำนวย เขาสั่งแท็กซี่ให้ขับตามมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายไปเรื่อยๆ เพื่อหวังว่ามือปืนรายนี้จะพาเขาไปหาที่ซ่อนตัวของบินลาเดนได้ หลังจากขับตามไปถึง2 ชั่วโมง มอไซค์ของคนร้ายก็ได้ขับขึ้นเนินเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งแท็กซี่ขับตามไปไม่ได้ แกรี่จึงตัดสินใจลงจากรถ เดินขึ้นเนินนั้นด้วยตัวเอง เขาเชื่อว่าบินลาเดนจะต้องอยู่อีกฟากของเนินเขานี้แน่นอน เมื่อขึ้นไปถึงยอดเขา ในคืนนั้นพระเจ้าก็โผล่มาอีกละ แต่แกรี่นั้นเหน็ดเหนื่อยเกินกว่าจะมานั่งฟังพระเจ้าพูดพร่ำมาก เขาจึงหลับไหลไปแบบไม่สนใคร ในคืนนั้นแกรี่ก็ได้ฝันว่าเขาได้ร่อนเครื่องร่อนไปจนพบบินลาเดนจนได้ จากนั้นเขาก็ได้นั่งเผชิญหน้ากับบินลาเดน ขณะที่เครื่องฟอกไตกำลังทำงานอยู่ข้างตัวทั้งคู่ บินลาเดนให้โอกาสเขาหันหลังเดินกลับไปอย่างปลอดภัย แต่แกรี่ไม่สนใจ เขาดึงสายของเครื่องฟอกไตออก แล้ววิ่งไปหยิบดาบซามูไร บินลาเดนเองก็เช่นกัน ทั้งคู่ถือดาบซามูไรคนละเล่มเข้าฟาดฟันกัน แต่สุดท้ายแล้วด้วยท่วงท่าลีลาและ footwork ที่เหนือกว่าทำให้เขาเอาชนะบินลาเดนจนได้ จากนั้นเขาก็ตื่นขึ้นในโรงพยาบาลท่ามกลางหมอพยาบาลและ CIA ที่คอยดูอาการเขาอยู่ ความจริงแล้วลุงแกรี่ของเราสลบไปตั้งแต่เดินขึ้นเนินเขานั้นแล้ว แต่เขาไม่อาจรับความจริงข้อนี้ได้ จึงทะเลาะกับ CIA เสียยกใหญ่ แล้วก็โดนจับขึ้นเครื่องบินส่งกลับอเมริกาไป แต่การกลับบ้านรอบนี้ทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปอีกครั้ง เพราะมาซี่ได้เอาเรื่องราวของลุงแกรี่ไปเล่าให้สถานีวิทยุฟัง จนเรื่องของตาลุงคนนี้กลายเป็นข่าวดังไปทันที มีนักข่าวเข้ามารุมสัมภาษณ์เขามากมาย ถึงขั้นฮอลลีวูดมาขอทำหนังเกี่ยวกับเขา ซึ่งก็คือเรื่องนี้แหละ แถมเขายังเป็นคนเลือกให้นิโคลัส เคจมาแสดงเป็นตัวเขาเองอีกด้วย ก็เห็นเห็นอยู่ว่าเขากับเคจหน้าตาออกจะเหมือนกัน แต่ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็เริ่มกลับมาคิดเรื่องเดินทางไปปากีสถานใหม่อีกครั้ง แต่ในคืนนั้นเองก็มีข่าวออกมาว่าโอซามาบินลาเดนถูกสังหารไปแล้ว ข่าวนี้สร้างความสะเทือนใจต่อแกรี่เป็นอย่างมาก แต่มาคิดอีกทีข่าวนี้ก็ยังมีจุดน่าสงสัยอยู่ ตรงที่ในข่าวบอกว่าร่างของบินลาเดนถูกปล่อยลงทะเลไป ซึ่งแกรี่เชื่อว่าบางทีรัฐบาลอาจจะกำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ บางทีปฏิบัติการสังหารอาจจะล้มเหลว รัฐเลยต้องปล่อยข่าวปลอมแก้เขินออกมา และบางทีบินลาเดนอาจจะยังมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายก็เป็นได้ และแกรี่คนนี้นี่แหละคือคนเดียวที่จะสามารถจับตัวบินลาเดนได้ แกรี่เก็บข้าวของขึ้นเครื่องไปปากีสถานอีกครั้ง แต่ระหว่างอยู่บนเครื่องบิน เขาก็นึกถึงวันเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆในปากีสถาน เทียบกับความสุขที่ได้อยู่กับมาซี่และลิซซี่ และในที่สุดของที่สุดแล้ว ตาลุงแกรี่ก็เลือกกลับไปอยู่กับมาซี่และลิซซี่อีกครั้ง ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าอีก และเขาคงจะไม่ไปไหนอีกแล้ว และนี่ก็คือทั้งหมดของหนังเรื่องนี้ครับ แต่ยังไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตตาลุงแกรี่นะครับ เพราะในท้ายเรื่องนั้น ลุงก็ได้เปรยๆไว้ว่าจะเอารายได้ที่ได้จากหนังเรื่องนี้ไปเปลี่ยนไตใหม่ เพื่อมุ่งมั่นในการทำภารกิจอันต่อไป ก็คงต้องรอดูกันนะครับว่าจะมีหนังเรื่องต่อไปของลุงแกอีกหรือเปล่า และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ